แล้วปักหมุดต่ออุ้ยขอบคุณนะคะพี่นิว ขอบคุณนะคะ <coughs> จริงค่ะ <laughs> ตลกมากอ่ะ <coughs> อายจังค่ะบังคับให้แม่เข้า
ให้พี่เข้ามา
อ๋อ คุณแม่ดูกี่โมง คุณได้ว่าคุณแม่ดูกี่โมง
ดุตลอดเวลาลูก
ฮะ
ดุตลอดเวลาทุกวันที่ขึ้นรถ
จริงเหรอ
จริง โดนอบรมทุกวันค่ะ
แล้วอะไรอีก
ก็ แต่ก็ดีเชื่อฟัง
คุณแม่ต้องรับละครบ้างแล้วค่ะครูเจบอก
โอ้โหครูเจครูเจอย่าพูดนะอายเขา ครูเจ ครูเจพูดแบบนี้ไม่ได้นะจะไม่คุยกับครูเจละ
อุ๊ยเราตอนนี้ตอนนี้อุ๊ย
อุ้ยทำไมจะหาครูเจจะส่งยังไงเนี่ยเป็นกลายเป็นแบบนี้ไปแล้วเนี่ยครูเจ
ทำไม่เป็นอ่ะฮะ
อ๋อ follow ครูเจ
คุณแม่น่ารักตั้งคุณแม่เป็นแอดมินน้องสาลีนั่นหนูว่าคนที่ทำอะไรไม่เป็นเลยน่าจะกดบล็อกหมดทุกคน
ไหนเอาครูเจทำไงอ่ะอ๋อโอ้ยเอาทำไมทำไมไม่ขึ้นของครูเจอะลูก
อุ๊ยรีวิวคุณพ่อรีวิวคุณพ่อคุณพ่อฟังอยู่เหมือนกันคุณแม่ลองพูดสิ
อ่ะ คุณพ่อเหรอดี
คุณพ่อดูไลฟ์อยู่เข้ามา
เป็นคนใจดีแต่ดุ
ละฮะ
ดุดุ
คุณพ่อดูหรือเปล่าคุณพ่อเมนมาสิอุ๊ย my heart will go on พ่อคอมเมนต์ละ
ทำไม
<laughs> ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วอะทุกคนรู้ไหมว่าคนที่คอมเมนต์ว่า
นี่ทำของ
my heart will go on เมื่อคืนอะ
ครูเจจะทำทำยังไงของครูเจ
คือคุณพ่อ คุณพ่อ
ครูเจ
คุณพ่อเร็ว
ทำไมทำของครูเจไม่ได้
คุณแม่เร็วรีวิวคุณพ่อเร็ว
ฮะ
รีวิวรีวิว
เออก็เป็นคนตรงมากเลยค่ะตรงแบบทหารนะเพราะเป็นทหาร
แล้วอะไรอีกอะไรอีก
แล้วก็ ดุแต่ใจดีแอบแฝงด้วยใจดี
แล้วอะไรอีก คือเมื่อคืนทุกคนหนูงงมากว่ามันมีคนหนึ่งที่คอมเมนต์แต่ว่า my heart will go on my heart will go on แบบหลายรอบมากแล้วทีเนี้ยเมื่อเช้าพ่อก็เดินมาพูดว่าเนี่ยลูกพ่อว่าหนูควรร้องเพลง my heart will ตอนแรกพ่อพูดว่า my heart is go on แล้วก็เพลงอะไรวะอ๋อ my heart will go on พิมพ์เป็นอยู่คำเดียว my heart will go on เฮ้ยตลกมากคุณพ่อเหมือนแอคหลุมเหมือนยิ่งกว่าเหมือนอีกถ่าย
เออแล้วเพราะอะไรอ่ะ
ที่ดูออกเพราะว่าเป็นระเบียงบ้านตัวเอง
อ๋อจริงเหรอ
คุณพ่อใช้หน้าต่างของบ้าน เพลงไททานิก ตามคุณพ่อไปแล้วค่ะโอ้ ขอสูตรผมสวยจากคุณแม่หน่อยค่ะมาเร็วมาเร็ว
อุ๊ย
มาเร็วมาเร็ว
หนูหนูอย่าเอาไปเลียนแบบเลยแชมพูถูกๆใช้ซันซิลลูก
คุณแม่ใช้อะไร แต่ว่าผมสุขภาพดีมากนะ ตัดมาที่หนูเนี่ยหนูใช้แบบอะไรไม่รู้ ออกกล้องหน่อยค่ะคุณพ่อ <laughs> หนึ่งต่อไป
ไม่ได้นะไม่ได้นะพ่อไม่ได้นะพ่ออย่ามาเล่นนะ
คุณพ่อเล่น TikTok คุณพ่อติด TikTok มากกว่าหนูอีกบางทีคุณพ่อดูแบบไลฟ์ย้อนหลังของหนูอะค่ะ
ไม่ได้นะ
บางทีหนูคิดว่าหนูไลฟ์อยู่เปล่าหนูไม่ได้ไลฟ์อยู่แต่คุณพ่อเปิดทิ้งไว้
ครูเจขับรถกลับบ้านเหรอ
อะไรนะเอ้ย ตามคุณพ่อแล้ว อุ้ย สปอนเซอร์ต้องเข้าแล้ว อุ้ยพี่ภูมิสวัสดีค่ะ
ภูมิ
พี่หมู
อ๋อพี่ภูมิพี่หมูเหรอ
อืม พี่หมูไง
หมู ไหนแล้วหมูทำไงอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ใช่ใช่พี่หมูแต่ว่าหนูเรียกชื่อผิดเป็นพี่ภูมิ
ฮะ หมู หมู หมู
เอฟ ซี ตัวจริง
ไหนหมูตัวไหนเนี่ยหมู หมู
อยู่นี่ คุณพ่อส่งยูนี้ให้หน่อย
หมูอยู่ไหน หมูหมูยังงงนะหมูไหนอะแล้วพี่แม่ทำไงอ่ะ
นี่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  นี่นี่ ไม่มีไม่มีไม่เห็นละ หมูเอง เนี่ยเห็นยัง
เห็นแล้วแล้วแม่จะพิมพ์หาหมู
คุณพ่อสนใจมาเป็นเทพไหมคะ
หมูหมูยังงงนะ
คุณคนมาดูอะไรกันอะ
พี่พี่เพราะว่าโดนบังคับ
เขาน่าจะเชื่อหนูปะว่าตอนเนี้ยคนดูเจ็ดร้อยกว่าละถ้าคุณแม่ลอง on air นะ
ไม่ได้ไม่ได้
คนดูพันหนึ่งคุณแม่จะช่วย
สาลี่อายเขานี่ต้องดูด้วยนะว่าแม่วัยอายุเท่าไหร่แล้วสาลี่น่าอาย
ไม่ คุณแม่คุณแม่จะช่วย engagement ให้หนูเลยนะ คุณแม่จะแบบ คุณแม่จะแบบว่า เพิ่มยอดวิวให้หนูมากเลยนะ ถ้าคุณแม่เลย
แล้วก็ เขินเขิน แก่แล้วยังมาเขินอีกเนาะ
แล้วอะไรอีกแล้วอะไรอีก
นะ ก็ ก็รวมๆแล้วสรุปน่ารัก
ตลกเป็นคนตลก
เป็นคนตลกแม่ชอบ ขำดี
อืม
นิกกี้คงปลื้มเนาะ
ใช่ พี่นิกกี้จริงใจไง
ใช่ใช่ถูกต้องลูก
พี่นิกกี้คุยกับแม่มากกว่าคุยกับหนูอีก แบบหนูทักอะไรไปถามพี่นิกกี้นะ
ใช่เวลาเวลา
พี่นิกกี้ไม่เคยตอบหนูเลย พี่นิกกี้ตอบแม่ตลอดแม่หนูก็เลยบอกแม่ว่า
เกรงใจไงเพราะเกรงใจแม่ไงอาจจะเห็นแม่โตแล้ว
หนูก็เลยบอกแม่แม่ช่วยตอบแม่ช่วยทักไปหน่อยได้ไหม หนูบอกเออ ช่วยทักไปหน่อยได้ไหม อะไรพี่ตรงล่ะ
อ๋อก็ดีน่ารักอะไรเงี้ยสุภาพบุรุษ
เออ แล้วก็ ปั่นปั่นดินสอละตอนเนี้ย คิดไม่ออกแล้วว่าจะพูดว่าอะไร แล้วก็อะไร
อืม
แล้วก็
เอาเอาดูปั่นหมุนหมุนดินสออยู่หมุนดินสออยู่ลูก
โหคนดูเจ็ดร้อยทุกคน คนดูเยอะมาก คุณแม่เขิน คุณแม่เขินจริง
เขินจริงลูก
งั้นรีวิวหนูรีวิวหนู
คนคนขี้เขิน
รีวิวหนูง่ายสุด หนูเป็นหนูเป็นคนยังไง
หนูเป็นคนเหรอเป็นคนน่ารักตลกแต่ก็แอบดื้อ
ตลก แล้วอะไรอีก
ต้องดุแม่บ่นทุกวันเลยลูกอยู่ในรถนี่อยู่ในรถนี่บ่นทุกวันนะ
แล้วแล้วอะไรอีก แล้วอะไรอีก
ตั้งแต่เรียนหนังสือ
แล้วอะไรอีก
จนโตจนป่านนี้
แล้วอะไรอีก
ดุทุกวัน
ดุแล้วอีก
ดุแล้วก็ก็เป็นคนดีก็ไม่ค่อยไม่โมโหนะไม่โกรธใครไม่ขี้งอน
อะไรอีก
แล้วก็มีดื้อบ้าง
ช่วยอวยหน่อยอวย อวยหน่อย อวย
อวยอะเหรอยังหายังหาเรื่องอวยไม่ได้เลยลูก
อวย อวยลูกหน่อย
<laughs> จบ
จบสิ้น
จบ
จบสิ้น เฮ้ย ปักหมุดแม่หน่อย ปักหมุดอีกแล้ว
ปักหมุดคืออะไรอะลูก
ปักหมุด ปักหมุด อ่ะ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  จบจบสิ้นบอกเลย ว่า บอกว่าไม่มี
ดีเป็นเด็กดีไม่เที่ยวน่ารัก
อืม อุ้ยครูเจ สวัสดีค่ะครูเจป๊อปเอเวอร์ซะด้วยทุกคน
โอ้ยครูเจ ตายแล้วครูเจ ครูบอก
ครูเจป๊อปเอเวอร์
ครูเจอายครูเจจังเลย เดี๋ยวกันครูเจอยู่ไหนอ่ะ
หนูดีแต่แม่นึกไม่ออกก็คืออาจจะไม่มีข้อดีอะไรเลย
ครูเจอยู่ไหนเนี่ย
จริงค่ะ <laughs> ตลกมากอ่ะ <coughs> อายจังค่ะบังคับให้แม่เข้า
ให้พี่เข้ามา
อ๋อ เพราะนั้นลองลองหนึ่งท่อนลองหนึ่งท่อนลองหนึ่งท่อน
บ๊ายบายแม่ไปอาบน้ำก่อนเดี๋ยวขอไปทำขอขอไปทำ
โอ้ยโอ้ยหัวใจมันอ่อนแอเพราะนั้นเพราะนั้นลองลองหัวโอ้ยโอ้ยหัวใจมันอ่อนแอเร็วๆครั้งหนึ่งครั้งหนึ่งครั้งหนึ่ง
ร้องไม่เป็น สาธิตร้องปะ
ดูหน้า ดูหน้าตัวเองอีกละ เออเออยิ้มยิ้มยิ้ม
ใครเห็นนี่เขาคงแบบโอ้โหตายแล้วน่าอายนะลูก โอ้สาลี่หน้าใหญ่บานอีกต่างหากโอ้ยตาย ปรากฏไม่มีใครตามแม่แล้วเนี่ย
กี่คนแล้วช่วยดูให้หนูหน่อยได้ปะอยากเห็นอะ
ดูเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
คุณแม่จะไปอาบน้ำค่ะคุณแม่ไม่นอนหรอกจนกว่าหนูจะไลฟ์เสร็จอะ
แม่ต้องต้องเราต้องมาคุยกันกลางคืนก่อนทุกคืนก่อนนอน
ไม่นะ
แน่ใจ
แน่ใจ ไม่คุย คุณแม่คนติดตามเท่าไหร่แล้ว
ยังไงอ่ะ ทำไม
หนูแกล้งทุกคนเลย หนูเป็นคนตลก โอ้ยอีกไม่เยอะอ่ะ สี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ดอืมคุณแม่ดูเออขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวงงแม่ เดี๋ยวเจอกันใหม่ลูกขอไปอาบน้ำก่อนนะ
โอ้ย
หนูยังงงนะพวกหนูยังงงนะ
อุ้ย อืม ฮ่า พลังงานหมดแล้วอะขำจนไม่เหลืออะไรจะให้ขำแล้ว
นี่รถเข็นนี่นะ ถ่ายให้เขาแล้วเหรอลูก
ถ่ายแล้วค่ะพรุ่งนี้มาใหม่หนึ่งพันคนคุณแม่สูงเท่าไหร่
โอ้โห แม่เหรอร้อยหกสิบเจ็ดลูก
อ่าไหนบอกจะไปไง
ก็เก็บเคสให้ไงเก็บให้ก่อนเก็บให้ก่อนเนี่ยเห็นมาลื้อออกมาแล้วก็ไม่เก็บแม่ต้องมานั่งตามเก็บ เป็นแจ๋ว แม่เป็นแจ๋วทั้งวันลูก
อาบน้ำเสร็จมา พี เค กับหนู
โอ้โห ยิ่งขอบตาดำใหญ่เลยล้างหน้าสดใสเนี่ย
นี่ก็ใช้ฟิลเตอร์อยู่นะ
เอาถามจริง
นี่นี่ฟิลเตอร์ไง
อ๋อไม่ใช่เออไม่น่าหรอสวยเกินเหตุ
ปักหมุดปักหมุดพี่กิตติพงศ์บอกให้ปักหมุด เออไอเออ TikTok คุณแม่คือหน่อยจุธาแล้วก็อีโมจิโลกอีโมจินักกล้ามอีโมจิ เปียโนแล้วก็อีโมจิปีศาจค่ะ
ไปจัดการเองหมด
คุณแม่สวยมาก
โหดูเขินเลยแม่เขินมากเลยอะทำไมขนาดนั้น
ทุกคนน่ารักมากเลยอะแบบดู พี เค รอย้ายฝั่งไปฝั่งแม่ค่ะ อุ้ย อุ้ยแรงมาก สมมติดูให้ account คุณแม่ไป พี เค แทนหนูคนแม่คิดว่าคนแม่จะชนะปะ
ใครแม่เหรอไม่มีทางชนะเราตลกแล้วใครจะมาดูสาลี่แก่ๆลูกเขาก็ดู
เรียกเทพมาเรียกเทพมาแม่คนตามเกินพันแน่ครับ อืม คนแม่ต้องมาเก็บเหรียญแล้วแหละ ทำวีเนียค่ะทำที่ดรสมเกียรติที่เดียวกับพี่นิกกี้เลย คุณไม่ต้องหนูว่าคุณแม่ต้องชนะ <laughs> มีเทพคือใครคือหนูกับเปียโนสองคนส่งให้กันเองสู้เขาค่ะสู้เขาค่ะ
เดี๋ยวแม่มา
อะไรนะ
เดี๋ยวแม่มาละ
ได้เลยได้เลย เขาน่าจะไปอาบน้ำแล้วค่ะ
อาบน้ำสวดมนต์ละ
สวดมนต์
แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวมาแม่แอบส่องดูใหม่ลูก แม่จะเข้ามาทักใหม่
อืม หนูก็ว่าคุณแม่ชนะหนูแน่นอนจริงๆล้านเปอร์เซ็นต์เลยอะ
ไม่จริงลูก
แบบไม่ต้องสืบเลยอะ เอ็ม วี พี คือคุณพ่อ โอ้โหคุณพ่อน่าจะ แลกเหรียญไม่เป็นเติมเหรียญไม่เป็นกดส่งไม่เป็น แน่
โทรไปทัก
ๆอืม คุณแม่ร้องเพลงหนึ่งก่อนอาบน้ำแล้วเดี๋ยวหนูจะไปอาบน้ำเหมือนกันแหละ
ไม่ได้เดี๋ยวให้เดี๋ยวกันให้แม่ร้องให้แม่เสียงดีๆก่อนนะเดี๋ยวแม่จะร้องให้ฟัง
เอออยากคิวซะด้วย ตอนนี้กี่โมงแล้ว อ๋อจะสี่ทุ่มแล้ว
เดี๋ยวไว้ไว้ไว้ไม่ต้องไปเรียนกับครูเจก่อนนะลูก
ใช่ <coughs> ทุกคนคะเดี๋ยวหนูกลับมาอีกรอบนะคะหนูขอเก็บของจัดการห้องตัวเองแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวหนูจะกลับมา
ไม่งั้นเดี๋ยวแม่จะบ่นละ
อะไรนะ
แม่จะบ่น
ใช่
แม่จะดุละ
เดี๋ยวหนูกลับมานะคะทุกคน เดี๋ยวเจอกันนะคะ เร็วๆนี้ บ๊ายบายเดี๋ยวมานะคะ
บ๊ายบายลูกบอกขอบคุณนะคะที่ตามแม่ทุกคน
ขอบคุณนะคะทุกคน